สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่าทำไมคุณถึงต้องมี E2 ควบคู่ใช้งานไปกับ Express นะครับ ปกติแล้วการใช้งาน Express เนี่ยเราจะใช้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น Windows Application การใช้งานเนี่ยบัญชีรู้ดีอยู่แล้วว่าใช้งานยังไงนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นคนอื่น เช่น คนขายเจ้าของร้านนะครับหรือเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ แล้วก็คนเช็คสต็อกพวกนี้อาจจะไม่เคยใช้ Express มาก่อน เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่เน้นด้านบัญชีนะครับ ยิ่งคนขาย ก็จะติดปัญหามาก เพราะว่าบางทีต้องการดูสต็อกแบบเรียลไทม์แล้วไม่สามารถที่จะดูได้นะครับ หรือการที่จะเข้าไปดูสต็อกแต่ละครั้งมันจะยากมาก หาของก็ยาก หา item ก็ยาก หาลูกค้าก็ยากนะครับ ตัวโปรแกรม E2 ก็จะถูกทำมาเพื่อตอบสนองงานพวกนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ทำไมถึงต้องเป็น E2 ครับ E2 ย่อมาจาก Express Extra นะครับ จะเป็นส่วนเสริมของโปรแกรม Express ขึ้นมา เวลาย่อแล้วจะได้ อี อี แล้วเราก็จะเรียกเป็น E2 แทนนะครับ ว่า ทีนี้คนที่ใช้งานบัญชีเนี่ย บัญชีเขารู้หน้าที่ของเขาเองดีอยู่แล้วนะครับนะฮะยิ่งคนที่เคยใช้โปรแกรม Express มาอย่างชำนาญเนี่ย เขาอะจะมี skill ในการที่ใช้งานโปรแกรม Express การหาข้อมูลหรืออะไรพวกนี้มันพอที่จะหาได้นะครับ คนขายหรือคนซื้อที่จะต้องทำหน้าที่แยกออกมา สมมติว่างานมันเยอะมาก คนพวกนี้เขาก็จะต้องมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมด้วยเหมือนกัน จะให้บัญชีทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ ยิ่งคนจัดสต็อก ซึ่งบางที turnover มันสูง พวกนี้เราสอนยังไง เราอาจเขาอาจจะไม่ได้แตะโปรแกรม Express เลยด้วยซ้ำเราก็จะต้องให้งานเขาไปทำบนกระดาษมา แล้วเราก็จะต้องมาคีย์อีก ซึ่งอีกคนคีย์เองก็อาจจะเป็นเจ้าของ หรือเป็นคนขาย หรือให้บัญชีเข้ามาช่วย หรือคนประมาณ หนึ่งคน สองคนเนี่ยสามารถที่จะต้องทำทุกอย่างนะครับ ที่ให้จบอยู่ในหลายหน้าที่นี้พร้อม ๆ กันได้นะครับ โดยที่ตัวหลักตัวตีตัวตั้งตัวตีก็จะเป็นเจ้าของนะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยมีหน้าที่ในการดูภาพรวมแล้วก็จะต้องมาดู detail ของแต่ละจุดด้วยเผลอๆเจ้าของกับคนขายก็กลายเป็นคนเดียวกันนะครับ ทีนี้ตัวใช้งานเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะช่วยได้ยังไงบ้างจากโปรแกรมหน้าตาอย่างนี้นะครับนะฮะเราก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นอย่างนี้ครับ โปรแกรมเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้คู่กับโปรแกรม Express เลยนะครับ เวลาที่เราใช้งานโปรแกรม Express คีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกอัปเดตขึ้นมาพร้อมกันทันทีนะครับ แล้วก็โปรแกรมตัวนี้จะดึงข้อมูลขึ้นมาแสดงเท่านั้นไม่มีการเขียนข้อมูลลงไปใน Express นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าโปรแกรม Express ที่ใช้งานอยู่มันจะพังนะครับ ตัวโปรแกรมจะถูกทำเมนูออกมานะครับ ให้เหมือนกับตัว Express ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้งานง่ายนะครับ เช่นเมนูแรกเมนูซื้อนะครับ ก็จะมีซื้อสดซื้อเชื่อนี้นะครับ เมนูขายก็จะเป็นพวกขายสดขายเชื่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีงานของกลุ่มลูกค้านะครับ เมนูของเกี่ยวกับการเงิน เรื่องเกี่ยวกับการรับเงินจ่ายเงินนะครับ ทะเบียนเช็คแล้วก็ธนาคารนะครับ เกี่ยวกับสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงยอดต่างๆ ด้วยเหตุผลต่างๆ แล้วก็การดูข้อมูลสินค้านะครับ รวมถึงเราเพิ่มเมนูรวมทุกอย่างมา เพื่อค้นหาได้ง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าเราหาข้อมูลได้ง่ายยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีข้อมูลเบอร์โทรของลูกค้าที่โทรเข้ามานะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์ลูกค้าไปเลยครับ ไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะวรรคอย่างนี้ได้ด้วยครับ เราสามารถที่จะหาลูกค้าได้โดยใช้คำว่า ศูนย์แปดเก้า นะครับ แล้วก็วรรคด้วย เก้าเก้า ข้อมูลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรหัส ชื่อ จังหวัด ชื่อติดต่อ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของคำไม่ว่าจะเป็นหน้ากลางหลังทั้งหมดนะครับ มันจะดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์ครับ สมมติว่าคุณมีไอ้ตรงเนี้ยเยอะมาก สองสาม หน้า คุณจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ครับคุณใส่ เข้าไปจากส่วนหนึ่ง คุณก็สามารถที่จะเห็นข้อมูล ค้นหาข้อมูลได้ง่ายมาก การค้นหานี้ไม่ได้ใช้กับการหาลูกค้าได้อย่างเดียวนะครับ คุณสามารถหาได้จากซัพพลายเออร์นะครับ คุณสาคุณสามารถหาได้จากบิลเงินสด ลูกค้า บิลอื่นๆ บิลขาย พนักงานขาย ใบเสนอราคานะครับ หรือแม้กระทั่งสินค้าครับ คุณสามารถ search แบบนี้ได้ในทุกๆอย่างนะครับ มันจะทำให้คุณหาข้อมูลเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดซื้อที่ชื่อตอนซื้อมันไม่ตรงกับฐานข้อมูลของเรา ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือตอนขายลูกค้าบอกชื่อ item มา แต่ว่าชื่อ item มันเรียกไม่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะหาของพวกนี้ได้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยหาของง่าย จากนั้นเราก็เอา key พวกนี้นะครับ key ต่างๆครับเอาไปใช้งานกับ Express ต่อนะครับ จากนั้นมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะก็คือภาพรวมครับ ภาพรวมเราทำกราฟให้นะครับ โดยกราฟเนี่ยเป็นกราฟเส้นบอกถึงข้อมูลยอดขาย ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับยอดขาย ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับของที่อยู่ในสต็อกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกำไรขั้นต้นเรียงครับ เวลาที่คุณไปกู้อะไรสักอย่างหนึ่งธนาคารถามว่า คุณขายได้กำไรขั้นต้นต่อเดือนเท่าไหร่ คุณก็เข้ามาดูที่ตรงนี้เลยครับ ของพวกนี้เป็นของที่ตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบกิจการโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งของพวกนี้เราคิดให้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมทั้งหมดของงานขายเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับภาษีครับ คุณสามารถรู้ได้ว่าคุณเสียภาษีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ภาษีเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจที่สำคัญนะครับ เราก็เลยทำออกมา จากนั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับงานซื้องานขาย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสินค้าอีกอื่นๆ ที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นไปหมดทุกอย่างนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราหวังว่าตัว E ทู จะเป็นตัวช่วยให้กับ รูทีนงานของคุณนะครับ ใช้ในปัจจุบันทุกวันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผมเองผมก็เป็นคนใช้เอง แล้วผมก็แฮปปี้กับมันมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ